เอาไปใช้ที่ไหนก็ได้ ซ่อนถือไว้เนียนๆยังไม่รู้เลยครับว่าเป็นกล้องนะกล้องจิ๋วตัวเล็กที่เอาไปใช้ที่ไหนก็ได้ครับ เอาไปซ่อนจริงๆ วางไว้ในรถยนต์ยังได้เลยนะ เมื่อกี้ผมลองทดสอบวางไว้หน้ารถเฉยๆ บันทึกได้ตลอดทางเลยครับ ตัวนี้ผมใส่ซิม AIS นะครับ หรือว่าจะใส่ซิมที่เขาแถมมาก็ได้ จากที่ลองทดสอบนะ โอ้โห ภาพชัด เป็นกล้องmini 4G นะครับ ที่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ ที่ภาพชัดมากๆอีกหนึ่งตัวที่ผมอยากแนะนำเลยนะครับ จุกยางด้านหลังของเขานะครับ เปิดออกมาจะเจอช่องใส่ micro SD card และซิมการ์ดครับ อย่างที่ผมบอกนะ ผมใช้ซิมการ์ด AIS เนี่ยผมมาซื้อกาแฟนะครับเนี่ย พกกล้องมาด้วยครับ ขนาดกำมือ แค่นี้เอง ถือไปเนียนๆยังไม่รู้เลยว่าเป็นกล้อง แล้วเขามีขาตั้งกล้องมาให้ด้วยนะครับ จะเป็นขาตั้งเล็กๆ เราสามารถเอาไปตั้ง เอาไปแขวน เอาไปยึดกับอะไรก็ได้ รุ่นนี้เขามีตัว Wi-Fi ด้วยนะครับ หน้าตาเหมือนกันเลย แต่เขาใช้ Wi-Fi ครับ แบตเตอรี่ชาร์จหนึ่งครั้งอยู่ได้นานพอสมควรเลยนะครับ เป็นกล้องวงจรปิดmini ตัวเล็กที่ผมแนะนำมีหนึ่งตัวเลย ภาพชัด ราคาไม่แรง มีแบตเตอรี่ในตัวใช้งานได้จริง เพื่อนๆท่านใดสนใจนะ ก็ลองไปซื้อมาใช้ดูได้นะ มันอเนกประสงค์มากๆเลยครับตัวนี้